รู้จัก Clockwork หุ่นยนต์เพนท์เล็บตัวแรกของโลกที่ได้รับความนิยมในช่วงโควิด -19 เจ้าเครื่องนี้มีชื่อว่า Clockwork เป็นหุ่นยนต์เพนท์เล็บตัวแรกของโลก ที่ร่วมก่อตั้งโดยเรนูกาแอปเต้ผ่านการระดมทุนจากผู้เกี่ยวข้องมากมาย โดยทาง Clockwork เคลมว่านี่คือ the world first nail painting robot ตัวแรกของโลก เปิดให้บริการอยู่ที่เมืองซานฟรานซิสโก สหรัฐอเมริกา มีขนาดประมาณตู้เย็นในหอพักนักศึกษา เวลาทำงาน ตัวเครื่องจะส่งเสียงหึ่งหึ่งออกมาคล้ายเสียงปริ้นกระดาษจากเครื่อง inkjet จุดเด่นของมันคือสามารถให้บริการทาเล็บได้อย่างง่ายดายในเวลาเพียงแค่ 10 นาที มาในราคาสบายกระเป๋า โดยเริ่มต้นที่ครั้งละ 8 ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ 260 บาท ผู้ที่จะทำเล็บกับ Clockwork จะต้องทำการนัดจองล่วงหน้า เมื่อนั่งลงบนเก้าอี้ที่หน้าเครื่อง จะมีคำสั่งต่างๆ ให้ลูกค้าเลือก และทำการรัดนิ้วด้วยสายรัดของตัวเครื่อง จากนั้นจะมีลำแสง LED ที่คอยสแกนบริเวณนิ้ว เพื่อคำนวณปริมาณสีที่เหมาะสมที่จะใช้ในการทาเล็บ เมื่อผู้ใช้งานเลือกปุ่มไฟเขียว เครื่องจะเริ่มต้นทำงาน โดยคำฮิตของเจ้า Clockwork คือคำว่า
Ready.
แล้วเสียงหึ่งหึ่งเหมือนเครื่องพิมพ์ inkjet ก็จะดังขึ้น นั่นหมายความว่ามันกำลังเพ้นสีเล็บให้ตามคำสั่ง เรนูกาแอปเต้หนึ่งในผู้ก่อตั้งบอกว่า เป้าหมายของเราคือการสร้างตัวเลือกใหม่ๆ ในการทำเล็บ ไม่แน่ว่าสักวันหนึ่ง มันอาจจะสามารถใช้ได้อย่างกว้างขวางมากขึ้นในสถานที่ต่างๆ เช่น อาคารของบริษัท ร้านค้าปลีก หรือในสนามบิน ซึ่ง THE STANDARD POP มองว่า Clockwork ไม่ได้มาแย่งงานของพนักงานทำเล็บ เพราะหากเปรียบกับร้านทำเล็บตามปกติแล้ว พวกเขาจะสามารถมอบบริการที่ลงรายละเอียดได้มากกว่า เช่น การตัดเล็บ ตะไบ ตัดหนัง และทำสปามือสุดฟิน ในขณะที่เครื่อง Clockwork เป็นเหมือนของเล่นใหม่ที่ช่วยอำนวยความสะดวกให้กับผู้มีเวลาน้อยและงบไม่มาก จึงไม่ต่างจากศึกอาหารจานหลักและ snack สำหรับขบเคี้ยว ซึ่งขึ้นอยู่กับว่าคุณชอบแบบไหน ก็เลือกให้เหมาะกับชีวิตของคุณเองเท่านั้น